วันนี้ ผมจะ แถลงม้วนเดียวจบไม่มีต่อซีรีส์ต่อไปนะครับให้คุณทุกคนเนี่ยที่ติดตามอยู่เนี่ยได้เห็นตั้งแต่ต้นนะครับเรื่องของส่วยนะครับจนไปถึงระดับผู้บังคับบัญชาใครบ้างที่รับประโยชน์อะไรยังไงนะครับพร้อมกับมีหลักฐานเรื่องเส้นเงิน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเส้นเงินมันไปแตะคนที่ไม่ใช่เจ้าพนักงานหรือว่าตำรวจเนี่ยผมอาจจะต้องมีการปิดบังนามสกุลไว้นะครับแล้วก็ของตำรวจเนี่ยผมก็คงจะเน้นหลักๆอยู่สามคนนะครับส่วนตำรวจที่ เอ่อเกี่ยวข้องในเส้นเงินอื่นด้วยเนี่ยผมก็จะใส่ชื่อแล้วก็ยศไว้แต่ว่านามสกุลอาจจะต้องละไว้นิดนึงนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของการถูกดำเนินคดีในอนาคตนะครับก็ถ้าเกิดท่านผู้พิพากษาได้ดูอยู่เนี่ยก็เมตตาผมด้วยละกันนะครับเพราะว่าคราวนี้เนี่ยที่ผมออกมาเนี่ยผมไม่ได้ออกมาแฉเพื่อใครนะครับแต่ว่าต้องการมาทำให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ที่ผมจะเอาข้อมูลต่างๆมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับจะมีการรับส่วยกันต่อหรือเปล่าก็อาจจะมี นะครับแต่อย่างน้อยทุกคนได้รู้นะครับแล้วก็จะได้ มีการ หยุดยั้งไม่ให้พวกนี้ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะ วันนี้ที่ผมจะมาแถลงอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับก็ มีสามตัวละครหลักๆนะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นดาบยาวนะครับดาบยาวเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรอ่ะดาบยาวคอมมานโดนะครับคนนี้นี่ก็จะ มีหน้าที่นะครับรวบรวมของทุกทีม นะครับเพื่อที่จะไปส่งให้กับทางข้างบนต่อนะครับแล้วก็คนที่สองเนี่ยที่วันนี้จะมาคุยกันเนี่ยก็คือรองฟาง รองฟางเมื่อวานผมโพสต์ไปเนี่ยอันนี้ ตำแหน่งอาจจะผิดไปนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยในสไลด์เนี่ยก็ตำแหน่งถูกต้องแล้ว รองฟางเนี่ยเป็นคนสนิทของบิ๊กต่อเลยนะครับเป็นนายตำรวจรุ่นหกสิบเอ็ด นะครับก็ สายผมรายงานมานะครับว่ารองฟางเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องที่ผมจะแถลงในวันนี้นะครับก็จะให้สังเกตนะครับว่าอาจจะเป็นรุ่นเดียวกับทางนายตำรวจที่เป็นพ่อบ้านของบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับแล้วก็ คนต่อมาเนี่ยก็คือท่านผบตรนะครับท่านผบตรต่อศักดิ์นะถ้าท่านดูอยู่วันนี้ท่านก็คงจะโมโหผมแน่แล้วครับนะแต่ว่า ผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะเปิดโปงทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยว เราเราจะมาดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พี่ต่อผมขออนุญาตเรียกพี่ต่อแล้วกันนะครับเขาดูแค่กองบังคับการ คอมมานโดนะครับกับปคมค้ามนุษย์สอง สองที่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ทางสอทหรือว่าไซเบอร์เนี่ยทางพี่แจงเนี่ยเป็นคนดูนะครับก็พี่ต่อจะรับผิดชอบสองกองบังคับการนี้แต่หลังจากที่พี่แจงลุกไปนะครับ ออรองต่อนะก็ พี่ต่อเนี่ยเขาก็ได้มีการ ส่งคนของตัวเองไปอยู่ที่ ตำรวจไซเบอร์ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตำรวจไซเบอร์ตอนนี้นะครับกองบัญชาการไหนก็แล้วแต่ นะ ตอนนี้ไม่มีใครอยากไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ เขาอยากไปอยู่ที่ไซเบอร์หรือสอททั้งนั้นแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผลประโยชน์เนี่ยมหาศาล นะครับที่บอกผลประโยชน์มหาศาลคืออะไรก็อย่างที่เป็นข่าวครับเรื่องเว็บพนันเว็บพนันในเมืองไทยเนี่ยมีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเว็บนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามดูอยู่ก็ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าการจับได้เนี่ยมันจับได้ แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าทุกวันนี้นะครับลูกหลานเราก็ยังไปเข้าเว็บพวกนี้ได้อยู่นะครับก็มันเป็นแหล่งของผลประโยชน์ที่มีรายได้มหาศาลมากนะครับใครๆก็อยากจะมาที่นี่แต่วันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องส่วยเนี่ย ผมจะไม่ได้มาพูดแค่เรื่องของสอท นะครับแต่ผมจะมาพูดถึงส่วยที่ทั้ง สองกองบังคับการและหนึ่งกองบัญชาการเนี่ยนะครับ ได้มีการตีตั๋ว นะครับเขาเรียกว่าเป็นตั๋วนะตั๋วเนี่ย เก็บอะไรบ้างทุกคนก็อาจจะรู้ว่าเอ๊ะนอกจากพนันแล้วมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะเว็บพนันก็อย่างที่คนรู้กันนะครับก็ใครอยากจะเปิดอะไรก็ต้องตีตั๋วด้วยนะครับอย่างที่สอง บ่อนการพนันนะครับพวกไพ่ไฮโลตีไก่ อันที่สามเงินกู้ไทยแขกอันนี้ก็ต้องจ่ายนะครับ อันที่สี่หวยใต้ดินอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเคลียร์ตำรวจอยู่แล้ว อันที่ห้าสถานบันเทิงสถานบริการหรือว่าผับนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็มีเรื่องของอะไรการเปิดเกินเวลาเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายนะครับ รายการที่หกก็พวกร้านนวดที่แฝงขายบริการนะครับหรืออันที่เจ็ดก็อาบอบนวดเนี่ยแหละนะครับอันที่แปดก็คือพวกโรงซาวน่าที่มีอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ด้วยนะครับ รายการที่เก้าเนี่ยก็ร้านเหล้าที่มี พี อาร์ นะครับรายที่สิบเนี่ยก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็ สิบสองเนี่ยตลาดนัดนะครับตลาดนัดเนี่ยผมยกตัวอย่างก็คือตลาดนัดเลียบด่วนกับตลาดนัดไทย ทุกคนสงสัยว่าตำรวจไปเก็บตังอะไรใช่ไหมครับก็คือผู้จัดที่เก็บค่าเช่าจากแม่ค้าที่เป็นเจ้าของตลาดนะครับเช่นตลาดนัดเลียบด่วนนะนะมันก็จะมีพวกสินค้าผิดลิขสิทธิ์ร้านบุหรี่ไฟฟ้าเครื่องหมายการค้าหรือว่าเป็นบุหรี่หนีภาษีขายปลีกนะครับ ตลาดเลียบด่วนเนี่ยมันก็มีพอมีเสร็จก็ต้องจัดการเคลียร์ให้กับทางตำรวจนะครับเป็นตั๋วนะครับก็ เจ้าของตลาดเนี่ยก็จะจ่ายเป็นรายเดือนนะครับเดือนประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ขึ้นอยู่กับความสำคัญของตั๋วแต่ละบก.นะครับส่วนตลาดไทยตลาดไทยไปเกี่ยวอะไรนะครับตลาดไทยก็เกี่ยวครับเพราะว่ามีตลาดนัดที่เป็นนัดมือสอง มีอะไหล่รถมือสอง ทุกอย่างที่เป็นมือสองทั้งขโมยมาหรือว่าถูกต้องปะปนกันไปครับพวกนี้ ถ้าเกิดเจ้าของตลาดนะครับจะเคลียร์ให้ทุกหน่วยที่มาดิวเนี่ยยอดมากหรือน้อยก็ เหมือนเดิมครับขึ้นอยู่กับความสำคัญของหน่วย นะครับที่เขาต้องจ่ายให้เนี่ยเพราะว่าอะไรเจ้าของตลาดต้องจ่ายให้ก็เพราะว่าให้คนขายที่มาเช่าพื้นที่เนี่ยหมดปัญหานะครับแล้วก็ อันที่สิบสามนะครับก็เป็นเรื่องของสถานประกอบที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานที่แอบเพิ่มแรงงานที่ไม่มีบัตรนะครับสิบสี่นี่ก็เป็นเรื่องของสิบสี่ สิบห้าเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำมันเถื่อนละนะครับสิบหกเนี่ยก็เป็นเรื่องของโต๊ะสนุกเกอร์นะครับอันที่สิบเจ็ดเนี่ยทุกคนอาจจะ ตลกหน่อยนะว่าเอ๊ะหัวหน้าแขกที่มาเอาแขกมาขายโรตีเนี่ยทำไมต้องจ่ายเงินตำรวจด้วยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าแขกที่มาเดินขายถั่วนะครับขายโรตีเลยพวกเนี้ยพวกเนี้ยจะมีหัวหน้าแขกเป็นคนดูแล นะครับหัวหน้าแขกเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับให้ลูกน้องเพียงแต่เก็บยอดรายวันนะครับแล้วก็รวบรวมเคลียร์ตำรวจแต่ละหน่วยไล่ตั้งแต่สน.เลยครับยันตำรวจส่วนกลางนะครับส่วนยอดที่เหลือเนี่ยก็หัวหน้าแขกก็จะได้รายได้ไปที่พวกนี้ถูกจับเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเงินค่าตั๋วเนี่ยก็เพราะว่าเป็นบุคคลต่างด้าวครับ เขาก็คือห้ามประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมว่าพี่ๆนักข่าวน่าจะพอทราบนะครับแล้วก็อันที่สิบแปด คนขายยาเซ็กแล้วก็ มีเพศสัมพันธ์ไลฟ์สดเพื่อขายยาเซ็กอันนี้ มีสายข่าวผมเล่ามาตลกมากนะครับคือด้วยความเก่งของทีมแต่ละทีมอะนะเขาก็ไปเจาะข้อมูลจนรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเพจใครเป็นเจ้าของสินค้าพอเจาะได้เสร็จก็ไปเรียกเงินเป็นค่าตั๋วมานะครับให้ไปจ่ายรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับทุกวันนี้มันถึงมีกันอยู่ เกลอนะครับแล้วเดี๋ยว อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทีมต่างๆเนี่ยที่มี เอ่อไปเก็บตามที่ต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีดูแลตามนี้แต่ว่ามันจะไม่ได้เป๊ะตามภาคเหนือทั้งภาคเหนือนะ มีทีมภาคเหนือทีมภาคอีสานภาคกลางนะครับทีมภาคตะวันออกเนี่ยนะครับแล้วก็มีทีมภาคใต้นะทีมที่น่าจะรายได้ดีที่สุดนะครับเก็บสุดหัวหน้าชุด มีความสามารถสุดในในการทำยอดนะครับส่งให้กับนายเนี่ยก็คือทีมนี้ คือทีมภาคตะวันออกนะครับซึ่งมีตำรวจภาคสองนครบาลหนึ่ง สี่แล้วก็ปทุมธานีอยู่ด้วยนะครับทีมภาคใต้เนี่ย อาจจะเก็บได้น้อยนะครับก็จึงได้มีการใช้วิธีเหมาจ่ายไปแล้วกันว่าอ่ะให้ตำรวจพื้นที่ไปจัดการสักแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ่อเก็บได้เท่าไหร่ก็เอามาให้แสนหนึ่งนอกนั้นก็ เอาไปอะไรแบบเนี้ยนะครับทีนี้ วันเนี้ยที่ผมจะมาพูดเนี่ยคือผมจะมาพูดถึงเรื่องทีมต่างๆด้วย นะครับผมได้ข้อมูลว่ามันมีทีมอะไรบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่าง ทีมแรกนะครับเป็นทีมที่หนึ่งผมจะเรียกทีมพวกนี้ว่าเป็นทีมแม่บ้านแล้วกันทีมที่หนึ่งเนี่ยคือทีมนี้ นะครับคือทีมภาคตะวันออกนะครับทีมภาคตะวันออกเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าดูแลภาคสองทั้งหมดนะครับแล้วก็ปทุมธานีนครบาลนะครับหนึ่ง สองและที่สำคัญก็คือว่ามีเว็บพนันด้วยนะครับทีมแม่บ้านที่หนึ่งเนี่ยมีตำรวจคนไหนเป็นหัวหน้าชุดนะครับคนนี้ก็จะเป็นตัวละครสำคัญในวันนี้ด้วย นะครับก็คือเอ่อผมเรียกเขาว่าจ่าสิบตรีเรียกว่าจ่ามั้งอ่าเรียกว่าจ่าก๊อฟแล้วกัน นะครับจ่าก๊อฟก็คือหัวหน้าชุดที่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีดาบเท่งดาบพัดดาบต้องดาบเจี๊ยบนะครับแล้วก็ ทีมเนี้ยนะครับจะส่งตั๋วประมาณเดือนละ แปดถึงเก้า ล้านนะครับ ทีมที่สองนะครับก็คือทีมที่ดูแลโซนภาคสามภาคสี่และภาคเจ็ดนะครับก็คือดาบที่เป็นหัวหน้าชุดก็เป็นชื่อ ดาบชาตินะครับส่วนทีมที่สามนะก็คือดูแลโซนภาคหนึ่งนครบาลบางพื้นที่นะครับแม่บ้านเนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ยชื่อดาบสิงห์นะครับทีมที่สี่นะที่คอยเก็บยอดสอทปคมคอมมานโดนะครับก็คือดูแลโซนภาคห้าแล้วก็ภาคหกนะครับแม่บ้านนะครับทีมแม่บ้านมีก็หัวหน้าชุดก็ชื่อดาบูนะครับส่วนทีมที่ห้า นะทีมที่ห้าเนี่ยก็ดูภาคตั๋วภาคแปดภาคเก้านี่อันนี้นะครับก็คือเก็บได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็อาจจะ ใช้วิธีเป็นเหมาไปหัวหน้าชุดนี่ก็ชื่อดับยักษ์นะครับ